เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ผมเองนะครับ WAYUZTM หรือ WZTM วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า TROLL TOWER OBBY นะครับผมหรือว่า map ของผมเองครับผมเป็นคนสร้างนะครับผม แต่จริงๆอันนี้ก็สร้างได้นานแล้วนะครับผมแต่ก็เพิ่งมาอัปเดตก็ไม่ช่วง 2000 น่าจะช่วง 2025ครับผมแล้วก็อัปเดตมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ยังเป็นกิจกรรมซอมบี้อยู่นะครับผมก็จะเปลี่ยนไปเป็นกิจกรรมวันวาเลนไทน์ก็วันที่ 13 กุมภาพันธ์นะครับผม ก็ อันนั้นแล้วก็วันนี้เรามีแขกรับเชิญเฮ้ยวันนี้เรามีแขกรับเชิญด้วยนะครับก็คือน้องผมครับ ชื่อว่าปันปันมาจากคลิปเก่าด้วยนะครับคลิปของการติดคุกนะครับผมตบมือด้วย เย้ อ่ะ วันนี้ผมก็จะพาทัวร์ map ที่ผมสร้างไว้นะผม แล้วก็ let's go ครับแต่ถ้าท่านผู้ชมเข้ามาปุ๊บท่านผู้ชมก็จะเจอหน้าต่างนะครับผมหน้าต่าง map นะครับผมก็คือแบบโอ้ยก็คือแบบ ยังสร้างยังไม่เสร็จด้วยซ้ำ อ้าว ออกมาละโอ้ย ไปตั้งค่านั้นก่อน โอเคครับถ้าท่านผู้ชมเข้ามาปุ๊บท่านผู้ชมก็จะเจอหน้าล็อบบี้ก็จะเป็น ตัวบล็อกคิวนะครับผมที่จะพูดคำว่า welcome to TROLL TOWER OBBY นะครับผมแล้วก็จะเป็นฟันทวิตก็จะเป็น top time player ก็จะทุก1นาทีนะผม1นาทีหรือว่า50วินี่แหละผมแล้วก็นะครับ ก็จะมีตอนนี้ก็จะมีคนเล่น5คนนะผมก็คือ ผมน้องผมใครก็ไม่รู้คนหนึ่งแล้วก็น้อง ญาติผมนะผม แล้วก็ตอนนี้ก็เปิดให้เลยนะอายุ13บวกเท่านั้นเดี๋ยวจะไปแก้แล้วให้มันกลายเป็นอายุ7ขวบ5ขวบนะผม ผมจะบอกด้วยแหละครับ เพื่อนผมคุณปาร์คเขาก็ ไปสแกนหน้าแต่เขาได้อายุ9ขวบขึ้นนะผมหรือว่า น่าจะ5ถึง9ขวบนะครับ อันนี้ดิ เออ แล้วก็ ตอน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น top donate นะผมหรือว่าใครที่มา donate เราก็จะขึ้นตรงนี้นะผมก็จะเป็นเหรียญ เหรียญเงินเหรียญทองเหรียญ ทองแดงนะผมแล้วก็จะมีถึง5ถึง150 Robux กันนะครับผมแล้วก็อุดหนุนกันด้วยนะครับ แล้วก็นี่จะเป็นป้ายอัปเดตนะผมก็จะมีอัปเดตตรงนี้ก็จะเป็นอัปเดตก็จะอันแรกก็จะเป็น new weapon นะครับหรือว่า add อุปกรณ์ใหม่เข้ามานะผมแล้วก็จะอันที่สองก็จะเป็น add new tower หรือว่า tower อันใหม่ก็จะเป็น tower สีเขียวอันนู้นนะผมแล้วก็อันที่สามก็จะเป็น add สามอันที่สามก็จะเป็น add boss zombie นะครับแล้วก็จะไปคลาสสิกก่อนเลยนะครับประตูคลาสสิกครับแล้วก็ let's go ไปก่อนเลยเฮ้ย ไปเลยครับ
ฉันไม่แหลก ของฉันลื่น
โอเคครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปกันอยู่ แล้วก็ let's go let's go ก็สมชื่อครับ Troll Tower Obby นะผมแต่ก็จะอัปเดตพวก Tower ใหม่ๆเข้ามาอ้าวไม่ได้เซฟอีก
ดูเชฟ
กว่าจะถึงแล้วโอเค ก็คำเตือนนะผม แบบนี้ยังมีบั๊กอยู่โคตรจะเยอะเลยนะผม <laughs> แบบว่าโคตรโคตรจะเยอะนะผมแล้วก็บั๊กก็เราก็จะทำการแก้เยอะเลยผม เช่นเปิดพับบั๊กกันแต่ก็ขอให้ผ่านนะก็จะคูณ5นะครับ คูณ5ไปให้ถึงตรงนู้นเลยครับ แล้วก็ list เอาแล้วครับก็ตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะผม แล้วก็ตอนนี้ผมกำลังรอน้องสั่นขึ้นมาอยู่ครับขึ้นมายัง
ใกล้แล้วจะใกล้แล้ว
จะใกล้แล้วใกล้ใกล้จะตายแล้ว
อ้าว
เออก็ขึ้นมา เออโอเคครับแล้วก็คุณขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
ไม่ยืนตรงล่างนี้ก่อนดิ
ไม่เป็นไรถ้าคุณคือ
เดี๋ยว
ขึ้นเถอะถ้าคุณอ่ะถึงที่นี่แล้วคุณก็จะเจอกับสองตัวนี้ครับสองตัวบาทนี่ แล้วก็มันก็จะไม่มีอะไรให้นะผม มันก็จะเป็นแค่พ็อปเฉยๆเอาไว้ให้คุณแต่ในอนาคตอาจจะของเอาไว้แกล้งคนแบบนี้นะผมแบบนี้นะ
เบียบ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 
เฮ้ย
เบียบ
หยุดนะ
เมียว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 
จะหยุดยัง
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
ใช้กำลังล็อกเป้าแกอยู่นะอ่ะอ่ะอ่ะแข่งรอดเยอะอ่ะแล้วทำไมเห็นบล็อกเลื่อนมันไปอยู่ตรงนั้นเออเบอร์เออเบอร์เออเบอร์ นี่เราแบบเรามาเล่น
แมป
จะไปไหนเดี๋ยวก่อนยังไม่ไปแนะนำมาเลย bro
เย้
ครับก็ตอนนี้ก็เรามาอยู่โซนอีเวนต์นะครับผมก็คือเป็นซอมบี้นะครับ แล้วก็แต่ก็คือผมก็ขี้เกียจเดินนะครับ ตามชื่ออีเวนต์ซอมบี้ก็ซอมบี้เต็มไปหมดเลย เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนแซมเพื่อนปาร์คเพื่อนบิว
ไม่ใช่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 
ขี้เกียจปีนบันไดว่ะ
พวกเรามาเกมซอมบี้กัน
เหี้ย
เย่เกียนซอมบี้ปาร์ตี้
ลาก่อน
ละกา
ลาก่อนนะป้าป๊าเจอกัน ลาก่อนนะปันปันเฮ้ยเฮ้ยลบลบลบ อุ้ย no
พี่ตึงบอกให้ซอมบี้พี่ตึงวิ่งเร็วขึ้นนิดหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อย่านะ ทำไม
มันเดินช้าไป
ได้ ปรับให้ซอมบี้มันวิ่งเร็วขึ้นใช่ปะ
รีบวิ่งเร็ว
อะไรนะ
หน้าตาซอมบี้เหมือนพี่ตึงเลย
ไม่ใช่โอ้อะไรเนี่ย อ้าวพูดอย่างนี้มีพิรุธนะอ้าวแกล้งพี่ใช่ไหม อยาก ไปสวรรค์
หนูกำลังเกียร์
กินเหรอกินเหรอ โอ้ โอ้ no โอ้ no ตายตายเลยอ่ะ ปกติตรงนี้ก็จะมีแสงไอ้ที่เลื่อนตรงนี้นะของกลางแต่ ผม โอเคก็ฟังพี่ไปนะ ก็คือซ้ายซ้ายซ้าย
ไป
ซ้ายสีเขียวเข้มอ้าวเรียบร้อยกลายเป็นกูโก้คัน มา <laughs> เอามา เฮ้ย อุตส่าห์ขึ้นมาจะลงไปทำไม ไปเลยเฮ้ย ฟังนะฟังนะ โอเคก็ไปซ้ายซ้ายขวาขวาซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายขวาลองดู
ตรงนี้ใช่ไหม
ลองเขียวเข้มก่อน
เขียวเข้มก่อน
ลองเขียวเข้ม อึ๊บ งั้นลองใหม่ก็คือขวาเอ้ยซ้ายตัวขวาขวาซ้ายซ้ายซ้าย ขวา ขวาอีก ขวาเลย เอาละครับก็ขอ ก็คือจะเป็นขวาขวาเอ้ยขวาซ้ายซ้ายขวาขวานะครับผมเอ้ยไม่ใช่ขวา ซ้ายเอ้ยขวาซ้ายขวาขวาซ้ายนะครับผมประมาณนี้โอ้ยแล้วก็จะให้น้องผมขึ้นไปครับขึ้นไป
ไปไหน
ใช่ ตรงสะพาน
ลงสะพาน
ขึ้นไป
สะพานลื่นไหม
ไม่ ขึ้นไป
checkpoint ใช่ไหม
checkpoint ที่มันเป็น checkpoint แต่มัน bug คือข้าม ขึ้นไปเลย แล้วก็ระวังตายนะข้างบนนี้ก็จะมีปืนเลเซอร์ให้นะก็จะเป็น boss zombie ที่ผมพูดถึงคือเลเซอร์ซอมบี้นะผม
นี่แค่
จากการสิ เดี๋ยวพี่เปิดประตูให้แป๊บนึง
ก็
แล้วก็จะเป็น boss zombie ตัวสุดท้ายแล้วนะผมก็จะเป็น boss zombie ตัวที่ผมนั้นก็จะเอาออกมันออกไปนะครับ ก็เพราะมันโหดเกินอ่ะมันยิงแล้วมันไม่ตาย แบบมันลองนายป้าบันลองยิงดิ โอเคไหนลองเอาปืนมาหยิบมายิงมันสิ ยิงมัน เนี่ยเลือดเนี่ยเลือดมันไม่ลดเลยครับผม ยิงแค่ตายแค่นั้นเลือดมันก็ไม่ลดนะผม
ปี
กำจัดมันก่อนนะผม อันนี้วะ เฮ้ยลากมันมาได้ก่อน เย้ย ไอ้เว้ย นี่ต้องยิงไปแล้วก็ดูว่ามันตายหรือเปล่า
ทำไมมันมายิงใกล้ๆไม่ได้เนี่ย
มันไม่ตายเห็นไหมผมก็จะพามันลงไปก่อนนะครับ เฮ้ยอย่าไปเดินห้างสิ มันตัดหน้าไหมอุตส่าห์ลากมันลงไปแล้ว หนีไปดิ หนีไป จะลากมันลงไป อย่าตามมานะ ลองยิงด้วยยิงได้ไหม แม่ยิงกู โอ้ยิงไม่ ทางไหนนั่นน่ะ ยิงไปทางไหน
มันไม่ทัน
เนี่ยมันไม่ตายผมบอกคุณผู้ชม
ปี
โอเค โอ้เฮ้ยปีน
Hello there.
ขึ้นมาได้ไงเออปันปัดข้างในมันมีแฟนให้อ่ะ มันพิซซ่าดูดิ ข้างในเนี้ย คำมันดิคำลองเข้าไปดู
นะนะนะ
มีพิซซ่าให้นะ
แต่หนูจะ
อ่ะข้างในมีพิซซ่าลองดูดิ <laughs> บ๊ายบาย ว้าย
Surprise, motherfucker.
มาได้ไง bro แล้วตอนนี้เราก็จะไปพื้นที่ลับนะผมพื้นที่ที่ยังไม่เปิดนะผมก็จะเป็นพื้นที่ ใหม่นะผมก็จะเป็นเกี่ยวกับเหมือน นะจุดพักใจนะผมแต่นี้จะเป็นจุดพักเล่นในจุดพักเล่นนะผมในรูปแบบหนึ่งนะผมก็จะพาน้องผมมาด้วยนะครับแล้วก็ครับตอนนี้น้องผมก็มาแล้วนะครับผม
ร้านแมคโดนัลด์
แล้วก็ตัวก็จะมีรถหนึ่งคันนะผม
นั่นหน้าใครวะ
อันนั้นรถนี้อ้าวรถจมอ้าวรถจม
หน้าเหมือน หน้าเหมือน
โอเค มีร้านแมคโดนัลด์แค่ร้านเดียวนะอุ้ยตุก แล้วก็ข้างในก็จะมีควายตัวหนึ่งนะผมที่นั่งอยู่นะ
เฮ้ย
กระปิวเลยอ่ะ มีแฮมเบอร์เกอร์ให้แล้วก็จะมีห้องน้ำที่น้องผมเคยโดนระเบิดทิ้งบอม น้องผมทิ้งบอมไว้ตรงนี้นะผม แล้วก็
No no no
ครับก็ขอ จบไว้เพียงเท่านี้นะผมก็ไว้รออัปเดตหน้าของวันวาเลนไทน์นะผมแล้วก็คลิปนี้จะเป็นยังไงก็แล้วทุย แล้วก็ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายเฮ้ยอย่ายิงนะอย่ายิงนะ
ไม่ได้ยิง
อย่านะ
ไม่ได้ยิง
อย่า อย่าอย่าเลย
มีขนมไหม
<coughs>
<laughs>